สวัสดีครับ วันนี้มากับคำถามของคเนต ซี เอช นะครับ บอกว่าลองเปรียบเทียบ X S ยี่สิบ กับ Canon R เจ็ด ข้อดีข้อเสียครับ ความจริงพี่มีโอกาสได้ทดลองใช้ตัว Canon R เจ็ด นะฮะ แต่แค่มีโอกาสครับ ไม่ได้ทดลองใช้จริง เพราะว่าพี่เลือกตัว Canon R สิบ แทนตอนนั้น เพราะความรู้สึกว่าทำไมใครๆก็เลือก อาร์ เจ็ด พี่ก็เลยเลือก อาร์ สิบ มา test นะครับ แต่พอมาดูสเปคของ อาร์ เจ็ด ก็ไม่ใช่ย่อยนะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสเอามาลองเปรียบเทียบสเปคกับตัว Fuji X S ยี่สิบ ความจริงแล้วทั้งคู่นะครับเปิดตัวในเดือนเดียวกันนะ คือเดือนพฤษภา แต่ต่างกันหนึ่งปีนะครับ เพราะว่า Canon R เจ็ด เนี่ยเปิดตัวเมื่อปีที่แล้วนะครับ ส่วนตัว Fuji X S ยี่สิบ เนี่ยเปิดตัวปีนี้นะครับ เมื่อเดือนที่แล้วน่าจะวันเดียวกันด้วย มาเริ่มต้นกันที่ราคานะครับ เพราะว่าพี่รู้สึกว่าราคานี้เป็นตัวแปรสำคัญเลย ในการที่พี่จะเลือกซื้อกล้องนะครับ อันนี้เอาการวิเคราะห์ส่วนตัวเลยนะครับ ซึ่งก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคนที่จะเอาไปคิดต่อ เอาไปวิเคราะห์ต่อเพื่อตัดสินใจในการเลือกซื้อนะครับ ราคานะครับของตัว Canon R เจ็ด จะเปิดตัวแพงกว่า ราคาของ Canon R เจ็ด นะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ส่วนตัว Fuji X S ยี่สิบ เนี่ยเปิดตัวที่ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ต่างกันอยู่ หกพัน ทั้งคู่เป็นกล้อง เอ พี เอส ซี ซี มอส Sensor นะครับ แต่ตัว Fuji จะมีชื่อของตัวเองคือ X-Trans ซี มอส Sensor นะครับ ซึ่งเขาก็ใช้มานานแล้วหลายปีแล้วนะครับ ความละเอียดของ X S ยี่สิบ อยู่ที่ ยี่สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนตัว Canon R เจ็ด จะมีความละเอียดที่สูงกว่านะครับ อยู่ที่ สามสิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ ค่า ไอ เอส โอ สูงสุดของ อาร์ เจ็ด ก็สูงกว่านะครับ อยู่ที่ สามหมื่นสองพัน นะครับ ส่วนตัว X S ยี่สิบ เนี่ย ค่า ไอ เอส โอ สูงสุดอยู่แค่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็จำนวนจุดโฟกัสนะครับของ อาร์ เจ็ด ก็จะมีมากกว่าอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบเอ็ด จุดนะครับ ส่วนของ X S ยี่สิบ เนี่ยมีแค่ สี่ร้อยยี่สิบห้า จุดนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็เป็นห่วงว่า X S ยี่สิบ เนี่ยจะโฟกัสช้ากว่าหรือเปล่า ซึ่งจากข้อมูลนะครับ การโฟกัสวัตถุของตัว X S ยี่สิบ เนี่ยค่อนข้างจะละเอียดกว่า ความฉลาดน่าจะมีมากกว่า เพราะว่าแยกแยะเป็นทั้งคนสัตว์รถ รถก็แยกอีกว่าเป็นรถมอไซค์ เป็นรถไฟนะครับ เป็นเครื่องบินอะไรเงี้ย คือแยกค่อนข้างละเอียด ซึ่งในส่วนของ อาร์ เจ็ด เนี่ยระบบ tracking เนี่ยแบ่งเหมือนกันครับ แต่ไม่ละเอียดว่าแบ่งแค่เป็นคนสัตว์แล้วก็รถแค่นั้นเอง คือไม่ได้แบ่งละเอียดเท่ากับของ X S ยี่สิบ นะ ในส่วนของระบบโฟกัสนะครับ ตัว อาร์ เจ็ด นะครับ ยังมีระบบ stacking ให้ ซึ่งเป็นการโฟกัสหลายๆจุด แล้วเอาภาพมารวมกันเป็นภาพ stack ซึ่งตัว X S ยี่สิบ เนี่ยยังไม่มี แล้วก็ในส่วนของ Speed Shutter นะครับ Speed Shutter ที่เร็วที่สุดก็สู้ Canon ไม่ได้นะ ถ้าเป็น Shutter Mechanic เนี่ยได้ที่ หนึ่งต่อ แปดพัน นะครับ อันนี้ก็มากกว่าเลย เพราะว่าของ Fuji X S ยี่สิบ เนี่ยได้แค่ หนึ่งต่อ สี่พัน นะครับ แต่ตัว Canon มี Speed Shutter แบบ Shutter อิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับ ก็เพิ่มขึ้นไปอีก double ขึ้นไปอีกนะครับ เป็น หนึ่งต่อ หนึ่งหมื่นหกพัน วินาทีนะครับ ซึ่งมันก็โยงมาถึงในเรื่องของการถ่ายภาพต่อเนื่องด้วย ถ้าใครเคยไปถ่ายภาพนกหรือภาพแข่งรถอะไรพวกนี้จะรู้ว่า speed shutter กับความเร็วในการถ่ายภาพต่อเนื่องเนี่ยส่วนมากมันจะสัมพันธ์กันนะครับ ซึ่งก็รวมไปถึงการประมวลผลด้วยนะ ถ้ากล้องประมวลผลช้านะครับ ความเร็วในการถ่ายภาพต่อเนื่องก็จะลดลง ซึ่ง Canon R เจ็ด เนี่ยสามารถทำได้ดีกว่านะครับในการถ่ายภาพต่อเนื่อง คือสามารถทำได้สูงสุดถึง สามสิบ เฟรมต่อวินาทีนะ X S ยี่สิบ เนี่ยทำได้แค่ ยี่สิบ เฟรมต่อวินาที แล้วก็มาในส่วนของระบบกันสั่นนะครับ ทั้งคู่นะครับ มีระบบกันสั่นในตัว ไอ บี ไอ เอส เหมือนกันนะครับ แต่ความสามารถในการกันสั่นของ อาร์ เจ็ด จะมีมากกว่านะครับ สามารถกันสั่นได้ถึง แปด stop ส่วนตัว X S ยี่สิบ นะกันสั่นได้แค่ เจ็ด stop ถ้าพูดถึงเรื่องของวิดีโอนะครับ ตัว X S ยี่สิบ จะเหนือกว่านะ เพราะว่าตัว X S ยี่สิบ เนี่ยสามารถถ่ายได้ถึง หก เค สามสิบ พี ซึ่งตัว อาร์ เจ็ด เนี่ยทำได้แค่ โฟร์ เค หกสิบ พี นะครับ แต่ทั้งคู่ก็เป็นไฟล์ สี่สองสอง สิบ บิต เหมือนกันทั้งคู่นะครับ ซึ่งในความรู้สึกของพี่จริงๆนะครับ ดูจากภาพรวมแล้วตัว X S ยี่สิบ เนี่ยจะเน้นไปทางงานวิดีโอมากกว่า เพราะว่าไหนจะมี Vlog Mode นะครับที่คอย support งานวิดีโอสำหรับกลุ่ม Creator นะครับที่ต้องการทำ Vlog นะครับ ซึ่งใน Vlog Mode นะครับก็จะมีฟังก์ชันอย่าง Self Timer Face Detection Product Priority Defocus ระบบ ไอ เอส กันสั่น แล้วก็ High Speed สำหรับ Slow Motion ซึ่งเหมือนเป็นคีย์ลัดอย่างที่พี่เคยพูดไว้นะครับ ซึ่งมันก็จะมาอำนวยความสะดวกในงานวิดีโอซะเป็นส่วนมาก ก็เลยคิดว่าตัว X S ยี่สิบ เนี่ยเหมาะกับงานวิดีโอมากกว่าตัว อาร์ เจ็ด เนี่ยไหนจะทั้ง Speed Shutter ที่เร็วกว่านะครับ ค่า ไอ เอส โอ ที่สูงกว่า และก็การถ่ายภาพต่อเนื่องที่ได้จำนวนเฟรมที่มากกว่า แถมยังมีโฟกัสแบบ Stack อันนี้ทำให้เห็นชัดๆเลยว่าทางตัวของ อาร์ เจ็ด เนี่ยเน้นทางด้านการถ่ายภาพนิ่งมากกว่างานวิดีโอ ในส่วนของหน้าจอนะครับ หน้าจอของทั้งคู่มีขนาดเท่ากันนะ คือขนาด สาม นิ้วนะครับ เป็นแบบ Vari Angle เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนเหมือนกันนะครับ แต่ความละเอียดของหน้าจอของ X S ยี่สิบ จะสูงกว่านะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ล้าน แต่ตัว อาร์ เจ็ด นะความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งจุดหก ล้าน มาในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ตัว X S ยี่สิบ เนี่ยแบตเตอรี่ หนึ่ง ก้อนเนี่ยสามารถถ่ายภาพได้มากกว่านะครับ อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ภาพ แต่ตัว อาร์ เจ็ด แบตเตอรี่ หนึ่ง ก้อนสามารถถ่ายภาพได้แค่ หกร้อยหกสิบ ภาพ แต่สิ่งที่น่าสนใจอันนึงก็คือตัว อาร์ เจ็ด มีสล็อตสำหรับใส่การ์ด สอง ช่อง ส่วนตัว X S ยี่สิบ นะฮะมีช่องใส่การ์ดแค่ หนึ่ง สล็อตนะครับ อันนี้คือข้อได้เปรียบของ อาร์ เจ็ด นะครับ มาในส่วนของขนาดและน้ำหนักนะครับ ตัว อาร์ เจ็ด จะมีขนาดและน้ำหนักที่มากกว่า น้ำหนักของ อาร์ เจ็ด นะครับอยู่ที่ หกร้อยสิบสอง กรัม แต่ X S ยี่สิบ เนี่ยหนักแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด กรัมเท่านั้นนะครับ ถ้าสรุปง่ายๆนะครับในความรู้สึกพี่คือกล้อง สอง รุ่นเนี่ยมีกลุ่มเป้าหมายที่แตกต่างกันนะครับ พี่รู้สึกว่าตัว X S ยี่สิบ เนี่ยเหมือนทำมาเพื่อ support กลุ่มที่ทำงานวิดีโอมากกว่า แต่ อาร์ เจ็ด นะครับจะมา support ความต้องการของกลุ่มที่ชอบในการถ่ายภาพมากกว่านะครับ ก็ลองตัดสินใจดูว่าสเปคของทั้งคู่เนี่ยโดนใจเราไหม โดนความต้องการเราไหมนะ แล้วก็ถ้าหากใครมีคำถามนะครับ ก็คอมเมนต์ถามได้นะครับ เดี๋ยวพี่จะทยอยตอบนะครับ แล้วก็ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ